สวัสดีนะครับนะ สวัสดีครับสวัสดี พบกันที่ตลาดพรหมมาสนะครับนะ วันนี้ผมมาเที่ยวที่ตลาดพรหมมาส ลองได้เลยอาจารย์ผมไลฟ์สด ลงเลยผมไลฟ์สด ไลฟ์สดให้พวกพวกดูหน่อย เปิดไว้สองพันนะ ปีห้าเก้านั่นก็ลงอาจารย์ วันนี้มาเที่ยวตลาดนัดพรหมมาสนะ ก็วางของนิดหน่อยนะ เพื่อความสนุก เราชาวพระก็ออกเดินทางอย่างนี้นะนะ ต้องออกเดินทางลพบุรีเขาจะมีอยู่ วันวันศุกร์นะครับมาพรหมมาสวันศุกร์ วันอังคาร ไม่ต้องอ่าสวัสดีนะครับท่านที่เข้ามาชมนะเนี่ย ก็ แล้วก็จะมีวันเสาร์ที่ชัยบาดาลนะครับนะ และอีกที่หนึ่งก็คือสระแก้วนะครับในเมืองเลยนะครับนะ อำเภอชัยบาดาลก็น่าไปนะครับนะ วันเสาร์ตรงกันพอดี แต่ถ้าวันพุธนี่จะปืนใหญ่นะครับนะปืนใหญ่ ผมก็ ชอบเที่ยวเหมือนกันนะครับนะ <laughs> วันนี้โมมาที่พรหมมาส ก็ตลาดเขาก็ดูดีนะครับนะ แล้วก็มีบรรดา นักซื้อนักช็อป เดินเหมือนกันนะครับนะ ก็ เรียกว่า ซื้อขายกันได้นะครับนะ โดยเฉพาะวันศุกร์นี่จะเยอะกว่าวันอังคารนะครับวันอังคารจะเล็กจะคนจะไม่ค่อยมี เปิดไว้พันสองอาจารย์ นะครับมีลูกค้ามาถามไถ่เหมือนกันนะครับนะ ดีใจ ร้านผ้าก็อย่างนี้นะครับนะ มีลูกค้ามาติดตาม นี่ครับ วันศุกร์ไม่มีที่ไปก็มาที่พรหมมาสนี่ได้นะ <coughs> วันนี้ผมวางกันนะมา <laughs> เราจะให้ท่านชม เห็นไหม วันนี้ผมเอา ล็อกเก็ต กรมหลวงชุมพรนะครับนะ หรือหลวงลันตาสร้าง หน้ากากทองคำตะกรุดทองคำออกขายด้วยนะผมมาวางจำหน่าย พระกรุเมืองลพบุรี นะ ดูพระกรุเมืองลพบุรี ที่ผมนำออกจำหน่ายนะ เป็น <coughs> พระร่วงนั่งนะครับนะ พระร่วงนั่งอยู่ในซุ้มครอบแก้ว สวยงามนะเป็นพระเก่า ผ่านการใช้มาอย่างโชคโชนนะ นี่ ให้ท่านได้ชม เป็นพระเนื้อดินนะครับนะ ชมกันได้ พระหลวงพ่อเงินนะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะนะ ออก ปีหนึ่งห้านะครับนะ ปลูกเสกพร้อมกันกับหนึ่งห้าพิมพ์นิยมวัดบางคลานเลยนะครับนะ อันนี้เป็นของวัดท่าบัวทองนะนะ อุดกิ่งเหมือนกันนะนะแล้วก็ต่อโคตร วัดท่าบัวทอง ปลูกเสกพิธีเดียวกันเลยนะครับนะอ้าวสวัสดีนะครับนะ ท่านที่เข้ามาชม นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ลพบุรีนะครับนะอยู่ที่ ตลาดนัดพระเครื่องพรหมมาสตร์นะครับนะ นี่ผมนำรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะนะ หลวงพ่อเดิมนั่งเสือ นะ นี่ออกวางจำหน่ายด้วยนะนะ หลังยันพุทธซ้อนสวยงามมากนะครับนะ พระแท้ที่ไม่ควรมองข้ามนะครับนะ หายากนะครับหาดูยาก ภาพถ่ายหนังไก่ หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ อันนี้ยอดนิยมเลยครับเนี่ย ปู่หมุนปลูกเสกพ่อกลวย ออกวัดซับลำไยมันจะสะท้อนหน่อยนะครับแล้วเพราะว่ามันเลี่ยมอยู่ใน ครับ ดูนะครับนะ นี่ออกปีสี่สามวัดห้วยลำไยอาจารย์ตัวเป็นคนสร้างนะครับล้อพิมพ์ ล้อกับพิมพ์รุ่นแรก แต่รุ่นแรกจะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับนะ รุ่นรุ่นแรกของวัด โคสิตารามของหลวงพ่อกวยนะครับนะแต่นี่เป็นย้อนยุคปีสี่สามหลวงปู่หมุนปลูกเสก อาจารย์ตัวเป็นคนสร้างนะครับ ผมรับซื้อนะครับนะถ้ามีใครมี หลักพันนะครับนะ สวยๆนะชอบซื้อสวยๆ อันนี้เหรียญหลวงพ่อทองมานี่นี่ก็ สองโนสองโนจุดนะครับนะ แต่ไม่มีโค้ด สวยงามนะ นะนะ ผมเอามา วางจำหน่ายวันนี้ เออเช็คดูได้ องค์ละห้าสิบบาทอาจารย์ทั้งหมด ยกเว้นแผงนี้ครับ ครับผม วันนี้ผมมาก็ คนเยอะนะครับนะอืม แต่ก็ยังว่าแล้วช่วงนี้เศรษฐกิจมันแย่นะครับนะ เศรษฐกิจแย่ ประชาชนลำบากนะครับนะ เห็นไหมผมแพลนให้ดูครับ ดูครับ แพลนให้ดูตลาดนัดพรหมาสตร์นะครับนะ ก็อย่างนี้แหละนะ ตลาดนัดพระเครื่อง ช่วงนี้ประเทศเราเนี่ยเศรษฐกิจตกต่ำแล้วนะ แย่มากเลย ปีหกห้าเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะนะ ปีหน้าเตรียมรับเศรษฐกิจปีหกห้า เพราะว่าผมสังเกตจากตลาดนัดหลายๆอย่างตลาดนัดพระเครื่องตลาดนัดวัวควายนะครับนะ ที่ผมเดินอยู่ แล้วก็ตอนนี้วัวควายราคาตกโอ้ ขายขาดทุนกันเยอะนะนะ แต่ตลาดนัดพระเครื่องก็เช่นกันนะครับนะราคาร่วงกันหมด แล้วแถม คนที่จะเดินตลาดเนี่ยน้อยมากนะตอนนี้ บางตลาดเนี่ยก้องแก้งก้องแก้งเลยนะครับนะ ผมเห็นนะครับนะ แต่ผมมาด ตลาดสายอีสานก็มีวัดแจ้งนะครับนะ วัดแจ้งจังหวัดอุบลกลางใจเมืองอุบลเลยเป็นวันเสาร์นะครับนะ แต่ถ้าเป็นวันพฤหัสก็ต้องวัดผา ที่การาม วัดผาสุการาม
เท่าไหร่ครับ
ได้หกพันครับ ผมว่าทองมาไม่มีโค้ดอาจารย์
เลี่ยมทองครับ
เลี่ยมไอ้ไอ้เงินชุบทองแท้แน่นอนรับประกันให้อาจารย์มีปัญหาคืนได้คืนเต็มเลย หกพัน ไม่มีโค้ด สองโนจุด นะครับเนี่ยครับลูกค้าผมมาดู <laughs> ก็กำลังคุยกับลูกค้าต้องขออภัยนะครับนะ วันนี้ต้องใส่แมสนะครับนะออกนอกสถานที่ ในตลาด ซื้อไปมีปัญหาคืนเงินได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับนะ ผมมี YouTube ผมอยู่ เปิดไว้หกพันอาจารย์
อ๋อนี่เป็นเงินเหรอ
อันนี้เป็นเงินชุบทองครับ โอ้ยเป็นทองเปิดเปิดราคานี้ไม่ได้ครับ
อืมกรอบมันสวย
สวยครับป้าอยู่ในสภาพนี้ผมซื้อมาอย่างนี้ครับ มีปัญหา คุยกันได้ครับซื้อไปแล้ว ผมขายถ้าเป็นมีโค้ดสวยๆอย่างนี้ก็อยู่เจ็ดแปดพันนะ
ครับ
อืม อาจารย์เล่นเป็นอยู่แล้วสายนี้ใช่ไหม ฮะ
ผมชอบสมเด็จ
อ๋อชอบสมเด็จ
เก้าล้าน
นะก็ดีครับนะ นะครับก็ มีลูกค้าเดินนะนะตลาด แล้วผมก็ไลฟ์สดด้วยนะนะ แชทเข้ามาได้นะครับนะ สำหรับสมาชิก ที่เข้ามาชมนะครับนะ ก็แชทมาคุยกันได้นะ ถามข่าวข่าวกันได้ตอนนี้อากาศหนาวนะครับได้ยินไหมครับถ้าไม่ได้ยินก็บอกด้วยนะครับนะ ว่ามีปัญหาหรือเปล่า ฉะนั้น ช่วงนี้เศรษฐกิจก็แย่ ทุกวงการนะครับ ทุกวงการเลย หยิบชมได้นะครับอาจารย์ ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรครับ ก็มีลูกค้าเดินนะครับนะ
ชุดนี้ห้าสิบบาทต้องทุกค่ะ
เนี่ยก็มีลูกค้าเดินอยู่
โอ้ดีอาจารย์ถ้าเล่นพระก็ชอบก็เช่าไปเลย
ครับครับเอาเลยครับอาจารย์องค์ละห้าสิบบาทชุดนั้นน่ะ
เนี่ยยังไม่ชอบเลยถ้าชอบก็เช่าเลย
อืมอืมครับครับ เอาแต่ชอบครับ เห็นไหม ดูนะครับนะ เนี่ย ผมแทนให้ดูชีวิตชาวพระ <laughs> นี่ครับตลาดนัดตลาดประลองฝีมือโดยเฉพาะมือใหม่
ไปก็คนก็เยอะ
หืม
อาจารย์ไปหลายเจ้าแล้วนะคะ
หืม
ไปหลายเจ้าแล้ว
เอาก็ไม่เป็นไรเขาก็ก็อย่างนี้แหละมีเข้ามาใหม่ออกไป ตลาดนัดเป็นอย่างนี้เลย เป็นสนามประลองฝีมือโดยเฉพาะมือใหม่อยากจะศึกษา ควรจะหัดเดินตลาดนัดนะครับนะ ตลาดนัดพระเครื่องมีให้เลือก ตั้งแต่ราคาหลักสิบไปจนถึงหลักร้อยหลักล้านนะครับนะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้นี่จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าหากเราเรียนรู้ โอกาสจะประสบผลสำเร็จมันก็มี แต่ถ้าเราไม่เรียนรู้ มันก็ ลำบากนะครับนะ ประสบผลสำเร็จนะยากนะ เพราะว่าพระเครื่อง มีอยู่หลากหลายทั่วไปนะครับ เครื่องรางในประเทศไทยเราเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับนะ เจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ย ก็มีเกจิเก่งๆทั้งนั้นนะครับนะ เพราะฉะนั้น วัตถุมงคล ครับ ผมไล่นอกสถานที่เน็ตมันอ่อนนะครับนะ แล้วก็บางที อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับนะ เน็ตอ่อน นะ ผมไล่แค่เจ็ดร้อยยี่สิบเท่านั้นเองครับไม่ได้ไม่ได้ ใช้ภาพพันแปดนะครับเพราะว่า ภาพพันแปดเนี่ย มัน ต้องใช้เน็ตแรงนะครับนะแล้วแถวนี้ Wi-Fi ก็ เราใช้ของเขาไม่ได้ ก็ เราไม่รู้รหัส เราใช้เน็ตของผมเองผมจึงใช้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านที่ รับฟังไม่ชัดเจนอะไรพวกนี้นะครับนะ เดินดูได้ครับเนี่ยเห็นไหม ลูกค้าผมก็มีนะนะเข้ามา นั่น หยิบชมดูได้นะอาจารย์ ครับผมไลฟ์สดให้พวกกันดูครับ เห็นไหม ก็กลับมาคุยกันนะครับนะ มีอะไรแชทมาได้นะครับนะ แชทมาถาม โทรมาถามได้นะครับนะ เอาก็ให้ท่านได้ชม นะ ประมาณเก้าโมง เก้าโมงยัง ประมาณเก้าโมงกว่าครับก็ตอนนี้ ลูกค้าบางท่านก็เริ่มจะวายแล้วนะ ขออภัยนะคอแห้งดื่มน้ำก่อนนะ
ประมาณสิบนาที
คอแห้งคอแห้ง นี่ครับตลาดนัดพระเครื่องพรหมมาสตร์ ก็จะมี วันอังคารกับวันศุกร์นะครับนะ ของลพบุรีนี่ก็สระแก้ววันเสาร์นะครับนะ วงเวียนสระแก้วในเมืองเลยครับ แล้วหรือว่าจะชัยบาดาลอำเภอชัยบาดาลนะวันเสาร์แต่เช้า ตลาดจะเล็กหน่อยนะครับนะ ถ้าเป็นวันพฤหัสวันพฤหัสเนี่ยจะวัดแก้วจันทรามครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะถือโอกาสลาท่านนะครับก่อนจากกันอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี และแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ ถือโอกาสลาท่าน สวัสดีครับ เนี่ยเอาแค่นี้พอ หืม แค่นี้พอ